สวัสดีนะผมวันนี้อยู่ในเกม Cooking Simulator อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาทำสตูฟักทองไก่ในซอสมะเขือเทศกันนะครับเป็นเมนูที่ easy มากสำหรับผมนะฮะผมทำมาทั้งชีวิตอย่าเชื่อผมมากนะฮะผมโม้ไปงั้นแหละฮะ นะครับมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะฮะวัตถุดิบกันเลย <laughs> วัตถุดิบกันเลยนะฮะ วันนี้นะครับก็ใช้เยอะมากนะผมรอบที่แล้วนี่เราทำอาหารโปรตุเกสไปนะฮะก็เจ๊งครับไม่รอดนะผมเดี๋ยวผมหาของใส่แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะอยู่ไหนวะของใส่ของใส่อันนี้ เอ้ยเอากระทะมาทำอะไรแป๊บหนึ่งเอากระทะมาทำอะไรเนี่ยครับ <laughs> เออเอากระทะมาใส่ก็ได้เราต้องการ เอ่อมะเขือเทศครับเดี๋ยวหาก่อนต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะ มันต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ย มะเขือเทศร้อยยี่สิบนะครับผม หนึ่งลูกโอเคแล้วก็ onion onion ร้อยยี่สิบเหมือนกันนะฮะ onion อ่าหนึ่งลูก เอ้ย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 เกือบคว่ำเหรอเกือบคว่ำ แล้วก็ red bell pepper นะฮะพริกหยวกแดงนะครับหยิบมาครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ อะไรอีก pumpkin นะฮะโอ้โหจะยกไปยังไงวะเนี่ย <laughs> อันเบ้อเร่อเลย เอ้ยได้ว่ะนี่มันแขนทรงพลังของเรานี่เองนะฮะเดี๋ยวเราเอาของพวกนี้ไปเก็บก่อนนะครับผม ไม่งั้นนี่ มีหอบครับบอกเลย แหมเทเทลงไปโอเคดูดี เราจะทำไงให้มันกลับมาท่าเดิมเนี่ย โยนฮะโยนโยนโยนทิ้งไปโยนทิ้งไป <laughs> อุ้ย คอมหน้าเลยโอเคแล้วก็ไก่นะครับ ไก่ chicken leg นะครับขาไก่นะฮะหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็อุ้ยเขียวเกือบไป แล้วก็ sunflower oil อ่านี่หนึ่งขวดว้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไก่ไปเก็บก่อนนะฮะ ผมว่าถ้าเกิดเราเอามาใส่ตรงนี้แหละมันน่าจะร่วงไปเมื่อกี้นี้นะฮะ เราโยนกระทะทิ้งไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวหาในกล้องเอานะฮะ โคตรเชี่ยเลย sunflower oil เหรอ sunflower oil sunflower oil อ่ะได้แล้วฮะ หนึ่งขวดนะครับแล้วก็ ซุปไก่นะฮะน่าจะใช่นะซุปไก่กับ clarified butter คืออะไรสักอย่างนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะฮะ ของทุกอย่างเราหาได้นะครับผมซุปไก่อยู่นี่ฮะนี่ไงจำได้แล้วผมเป็นเชฟผมต้องจำได้อยู่แล้วแหละว่ามันอยู่ที่ไหนอะ ส่วนอี butter นี่ไม่รู้เลยฮะนะ <laughs> มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ butter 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 ตัว B นะฮะตัว B เฮ้ยต้องตัว C อันนี้ได้แล้วฮะมันคืออะไรอ่ะ มันมันมันคืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นซอสหนืดๆหรือเปล่าเหมือนน้ำหนืดๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวโรสแมรี่เอาไว้ที่หลังเลยนะครับว่าเราใส่ท้ายสุดนะผมต้องใช้เกลือ แล้วก็ smoke เอ่อพริก pepper powder เหรอพริกลมควันนะฮะ เดี๋ยวเอาเกลือก่อนหาที่ใส่หาที่ใส่ก่อน เอาอะไรดีเอาอะไรไปใส่ดีต้องเป็นถ้วยๆหน่อยโอเคอันนี้ ไม่รอด อ่าโอเค เอาไว้เกลือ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 อยู่ไหนนี่ sugar อ่ะเอาเกลือมาหนึ่งอันฮะเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งผมว่าต้องไปเก็บด่วนเลยนะไม่งั้นแม่งพริกแน่ๆมันจะเผ็ดนะผมถ้าเกิดไม่เอาไปเก็บเนี่ยมุกอะไรครับเนี่ยเล่นมุกอะไรไปเรื่อยนะฮะ อีกอันหนึ่งคือ smoke เหรออยู่ไหนวะหน้าตามันต้องเป็นยังไงฮะอีพริกลมควันเนี่ย ไม่น่าจะมีในอ๋อนี่ไงโอ้โหอยู่ตรงหน้าเลยเป็นงูชกตาย snake snake fish fish แน่นอนถ้าเจอกันขนาดนี้นะฮะ อีกที่หนึ่งเอ่อ garlic นะครับผงกระเทียม นะฮะไหนวะ อยู่ไหนวะนะข้างล่างนี้แน่นอน ผมมั่นใจมากว่ามันต้องมี มันไม่มีฮะ เอ้ยเจอแล้วนี่ไงโอเค วางครับวาง อ่า อีกอันหนึ่ง แป้งนะฮะไอ้คำนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าคือว่าอะไรผมไม่ได้ศึกษาคำนี้มาจริงๆนะฮะผมว่าน่าจะเป็นแป้งแหละ น่าจะเป็นผงแป้งอะไรเงี้ยฮะ อ่าโอเคน่าจะครบแล้วนะฮะ ครบยังเอ่ยอ่าครบแล้วครับไปทำทำภารกิจกันครับอย่างแรกนะฮะเราต้องเอา ไก่ ใส่ใน paella pan เหรอจานเหรอ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะมันอยู่ไหนฮะ ผมเพิ่งทำแตกไปหลายอันมากครับพาพานเดล่าพาเพล่า ไหนวะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลย หรือว่ามันคือชื่อกระทะ เอ๊ะผมต้องเลือกวนหมู่ไหนฮะเนี่ยอันนี้อันนี้โอเค ไหนวะ ชึบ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 อ่านี่เจอแล้วฮะ อ๋อมันคือกระทะใบใหญ่นะครับผมแบบจีนอะท่านผู้ชมเคยดูเคยเคยเห็นไหมฮะกระทะแบบจีนๆที่แบบเขาผัดนั่นผัดนี่กันนะมันต้องใหญ่วันนี้เลยแบบจะได้จับถนัดมือแล้วก็จู้จู้จู้อย่างเงี้ย จู้จู้จู้นะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้อะคิดเองนะ ใส่ไปฮะ เอ่อสิบห้ามิลลิลิตรนะครับผม สิบห้ามิลลิลิตรอ่า sunflower oil สิบห้ามิลลิลิตรจัดไปอุ้ยยังยังไม่ได้ใส่สิบห้ามิลลิลิตรนะแม่นๆเลยครับแม่นๆยังยังนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอนิดเดียวเกินมาไม่เป็นไรเพิ่มความอร่อยนะฮะ แล้วก็ โอเคเราต้อง เปิดไฟใส่มันนะเราต้องไฟมันยี่สิบวินะครับผม ตั้งเวลายี่สิบวิใส่ปุ๊บอ่าโอเครอยี่สิบวิฮะ แล้วก็ตัด ฟักทองนะครับให้ ประมาณให้ได้ประมาณห้าสิบกรัมนะครับผมโอเคจัดไป โอ้โหเอาแล้วงานหยาบจัดเลยนะเตรียมมีดนี่เลยต้องมีดประจำตัวฮะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราต้องปิดไฟโอเค อ่ะ นี่ได้มีดมาแล้วชืบ พร้อมตัดให้ได้ประมาณห้าสิบนะฮะผมไม่รู้ห้าสิบต้องอยู่เท่าไหร่ฮะตัดครึ่งก่อนเลยฮะ ตามสไตล์การตัดฟักทองนะผมโอ้โหนี่แม่งกิโลกรัมเลยนะเว้ยต้องให้ได้ห้าสิบกรัมนะผู้ชม ชืบ ชืบ ผมอยากตัดแบบคนญี่ปุ่นมากเลยคนญี่ปุ่นเขาแบบตัดแบบมีสไตล์มากชืบ อันนี้ผ่ากลางเลยฮะ ชืบอ่า แล้วก็จับมาวาง เอาวางดีๆฮะเดี๋ยวเราต้องหั่นมันนะครับผม นี่โอ้โหแต่ละอันโคตรเยอะ ห้าสิบกรัมใช่ไหมโอเค ต้องหั่นให้ได้ห้าสิบกรัมทั้งหมดนะฮะ ไปโดนอีกข้างหลังด้วยทำไงวะเนี่ย เฮ้ยมันโดนได้ไงก่อนคมมีดอยู่ฝั่งนี้เฮ้ย โอ้โหโคตรก็โอ้โหโคตรโคตรแกล้งกันเลยอะทำไมวะผิดตรงไหนเนี่ย หืม ผมว่าคนต้องกินได้แล้วอยากหั่นครึ่งอย่างนี้ด้วยจะได้แบบชิ้นเล็กๆน่ารักหน่อย หั่นไม่ขาดด้วยไม่เป็นไรกินได้แล้วกันละครับ ทุกผู้ชมต้องมั่นใจในตัวผมผมว่ามันกินได้ต้องกินได้ฮะ แล้วเราหั่นแนวยาวด้วยไงแทนที่จะหั่นแนวสั้นนะฮะ ว่าหั่นแนวยาวอย่างนี้คงคงคงเคี้ยวกันนานนะ เป็นแท่งมาเลยอะไรอย่างงี้ อ่าทีนี้เสื้อหั่น แนวสั้นนะครับ หั่นหั่นไปครับหั่นไปเอาจริงผมว่าเราเอาไปคัดในนี่ก็ได้นะ เนี่ยผมว่ามันน่าจะ work กว่าป่ะฮะ ไม่ผมพลาดเดี๋ยวเอาใหม่กันแล้วเอาอีกสักลูกครับเพิ่มอีกสักลูก แล้วก็ยัดเข้าเครื่องไปเลย โอ้มันต้องได้แน่นอนนะเนี่ยยัดเข้าเครื่องไปเห็นไหมแล้วก็คัดเลยชึบ ชึบชึบไม่ได้ไม่ได้ หั่นก่อนต้องหั่นมันก่อนมีดอยู่ไหน แล้วค่อยยัดเข้าเครื่องนะฮะ โอเค ว่าน่าจะได้แล้วนะอย่างเงี้ย จุกจุกเกือบหล่น ผมว่าผมผมเหมือนคนโง่เลยฮะตอนนี้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เราต้องหั่นให้มันกระชับมากกว่านี้นะฮะให้มันเข้ากับเครื่องได้นะครับผม ผมมั่นใจว่ามันจะหั่นให้เราได้ประมาณห้าสิบเลยเป๊ะๆนะฮะ ชึบ ชึบ อ่าโอเคอย่างงี้ค่อยได้แล้วแหละจริงผมว่าได้ <laughs> มันยังไม่ได้ครับ ผมว่าเราต้องมีชั้นเชิงในการใส่เว้ย ท่านผู้ชมต้องเชื่อผมผมเรียนเรื่องนี้มา เนี่ยต้องมีชั้นเชิงงี้ใส่ไปปุ๊บ ไม่ลงเหมือนเดิมฮะ หั่นเพิ่มก็ได้ เอ้ยหั่นหั่นหั่นไม่ใช่ถอยไม่ใช่ทิ้งมีดนี่นี่ดูความแม่นยำชุบอ่าบางเฉียบ โอ้โธใส่ไป ไม่ลงทำไมไม่ลงวะเกิดจากอะไรเนี่ย <laughs> ลงให้ผมหน่อยครับพี่ ผมวางพี่แนวไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเคโอเคอย่าลงช้าๆเราต้องเราต้องผลักมันลงไปได้นะท่านผู้ชม จุ๊บเออลงไปแค่เนี้ย อ่าได้แล้วโอ้โหทำตั้งนาน เฮ้ย ต้องเทไว้ก่อนครับแยกแยกส่วนมาเลยฮะ เทไว้ก่อนครับเดี๋ยวต้องดูฮะวัดขนาดดูมันได้เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเป๊ะเลยเห็นไหมมันมีเป๊ะจริงเว้ยท่านผู้ชม เออแค่นี้ก็ได้นะฮะเนี่ยเขาบอกให้ทำอะไรใส่ อ๋อแล้วก็ไฟโอเคเราก็แค่หยิบอันนี้ใส่โอเคเราไอ้ลูกนั้นแหละฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยหล่นพื้นมาละ ไม่เป็นไรคนกินไม่เห็นนะ มันมันหล่นพื้นมาตลอดทางเลยเนี่ย ใจเย็นครับพี่เอ้ยทำไมไม่ลงอะลงหน่อยเดเออลงให้ผมหน่อยผมขอร้องอ่าโอเค แล้วเราก็เทใส่ลงไปนะครับ อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวไปใส่เพิ่มนะฮะ เนี่ยมันทำได้เว้ยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมลงแล้วอ่ะโคตรแม่นยำอ้าวลืมลืมใส่ตัวกรองให้ตาย ลืมใส่ที่วางฮะไม่เป็นไรเรายัดใส่เอาฮะ ชิ้นมันดูไม่พอดีปากนะนะ ไม่เป็นไรฮะกินได้อยู่แล้วฮะคนเราอย่าเรื่องมากครับอย่าเรื่องมากเรื่องกินนะฮะ กินได้เหมือนกันนะเชื่อผมอะผมมั่นใจอะ ผมนี่แบบซุปเปอร์เชฟ แหม่เชฟอินเนี่ยต้องชิดซ้ายเพราะผมตัวใหญ่เดินขวางทางเขานะฮะเขาต้องเดินหลบผมนะ <laughs> เล่นมุก เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ผมว่าหั่นได้ ไม่ได้ฮะไม่ได้ มันยากตรงไหนเนี่ย ผ่ากลางแม่ง เออแค่นี้แล้วไงก็ลงคนนี้อ่ะเป๊ะๆฮะ นี่ยัดเพิ่มไปอีกสบายใจ กดหั่นฟึบมาแล้วครับนี่ได้อร่อยท่านผู้ชมต้องเชื่อผมอะ ผมเป็นเชฟ เป็นเชฟที่แบบมีคุณภาพที่สุดแล้วในโลกที่เคยมีมานะฮะ เขาให้ใส่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะเขาให้ใส่หนึ่งลูกเลยนะฮะให้แบบสามร้อยกรัมให้เหลือแบบประมาณห้าสิบกรัมนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องหนึ่งลูกแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเพราะลูกหนึ่งมันสามร้อยกรัม นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ลูกหนึ่งมัน มันมันกี่กิโลกรัมฮะ เฮ้ย ลูกหนึ่งมันห้ากิโลกรัมเขาแค่เอาสามร้อยกรัมเลยที่ผมใส่ไปน่าจะเกินนะฮะเนี่ย ไม่เป็นไรเพิ่มความอร่อยผมบอกแล้วนะฮะ เอ่อต่อไปคือทำอะไรฮะอ๋อไฟก่อนนะครับโอเค ยี่สิบวินะฮะ ยี่สิบวิยี่สิบวิปึ๊บ อ่า อร่อย เนี่ยดูเสียงแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแบบ อย่างนี้เลยฮะอร่อยแน่นอนแบบแช่ อย่างเงี้ยเลย ยังไงก็อร่อยฮะต้องเชื่อมั่นในตัวผมผมนี่สุดยอดเชฟไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วตั้งแต่ผมเกิดมานี่ไม่มีใครกล้าสู้ผมเลยนะเว้ยผมใส่เกินมาเยอะเลยฮะเขาเอาสามร้อยผมให้เก้าร้อยเลย โอเคเสร็จแล้วฮะ แล้วก็ต่อไป หั่นพริกนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมให้เป็นสามสิบกรัมนะฮะ เอาเข้าเครื่องหั่นเลยว่าง่ายสุดแล้วจริงเอ้ยแต่เราต้องหั่นให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาหั่นตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันน่าจะมีไม้บรรทัดนะจะได้เอาวาด <laughs> วางไว้เลยปุ๊บ ร้อยยี่สิบไหมอ่ะเอ้ยอันนี้ได้อยู่ฮะอันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยผ่านผ่านผ่าน หั่นเลยชึบโอเคเรียบร้อยฮะ นี่นะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับ แล้วก็เทลงไป สรุปไม่ใช่ให้เทลงไปนี่ฮาเลยนะ ไอ้ใช่โอเค <laughs> ตอนแรกนึกว่ามันไม่ใช่แน่เลยโอเคครับต่อไปเราก็ใส่ เกลือนะฮะเอ้ยไม่ใช่ใส่ garlic ก่อนนะครับผม garlic ห้ากรัมนะครับใส่ลงไปในนี้เลยใช่ไหมโอเคจัดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะแค่นี้กลิ่นก็หอมแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมเชื่อผมจริง แล้วก็ไฟอีกสามสิบวินะฮะ เป็นเมนูที่ทำแบบต้องใช้ เวลาเยอะนะฮะ หลายนาทีอยู่นะฮะแล้วก็ onion quarter เอาให้หั่นพวกนี้นะครับโอเค ให้ได้ประมาณสามสิบถึงสิบห้านะฮะ โอเคมันเท่ากันหมดนะเดี๋ยวเราเอายัดเข้าเครื่องนี้เลยแล้วกันนะจะได้แบบทีเดียวเลยนะครับ ไง เรามีเครื่องทุ่นแรงเราจะไปนั่งหั่นอยู่ทำไมใช่ไหม คนจะได้กินถนัดถนัดด้วยนะฮะอันนี้ล่นวะ เสียดายฟักทองมากเลย <laughs> เออ โอเค หั่นต่อนะครับ ชึบอ่าโอเคนี่ฮะดูดิมันมันมัน perfect กับผมหั่นเยอะฮะ มีเครื่องทุ่นแรงเราต้องใช้ใช่ไหม แล้วก็โอเคครับใส่ลงไปเลยนะครับผม อ่า ผมว่าฟักทองมันเยอะไปผมต้องเอาออกแล้วล่ะจริง ชืบ โอ้โหดูน่ากินอะเดี๋ยวเอาฟักทองออกก่อนนะฮะ เอาออกบ้างนะครับผมจะได้แบบ ไม่เยอะมากนะฮะ เอาแบบอันที่มันไม่ค่อยสวยออกนะผมเดี๋ยวใส่จานไม่ได้นะ โอเคน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวดูนิดตอนนี้เท่าไหร่แล้วฟักทองอู้ยังเยอะอยู่เลยต้องเอาออกอีกครับ เอาออกครับเอาออกดึงออกมาครับดึงออกมา อันยาวๆเนี่ยออกมาให้หมดเลยฮะ ดูสิ อย่างห้าร้อยเจ็ดสิบสามกรัมเนี่ยต้องออกอีกครับ พอยัง เขาเอาเท่าไหร่เอ่ยเขาเอาแค่สามร้อยนะฮะเราออกมาเยอะแล้วนะครับเอาเอาอีกเอาได้อีกฮะได้อีก ยังได้อยู่ได้อยู่อันยาวๆเดี๋ยวออกให้หมดเลยฮะ ตอนนี้โอเคเอามาเพิ่มอีกเพิ่มอีกเอาอีกเอาอีก อีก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 นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เอ้ยกำลังดีเลยเนี่ย อ่ะออกอีก โอเคครับใกล้เคียงฮะเอาความใกล้เคียงนะครับผม ต่อไปเราก็ เออ ใส่ใช่ไหมโอเคฮะ เฮ้ แอดอันนี้ ใส่ โอเคครับ ใช้น้ำซุปนะฮะใส่ลงไปนะครับผมสามร้อย สองร้อยมิลลิลิตรนะฮะกับ pepper powder นะครับผม smoke พริกลมควันสิบกรัมนะครับแล้วเกลืออีกสามนะครับผมโอเคเทลงไปเลยนะฮะ สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ชืบ สองร้อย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 โอเคเกินมานิดนึงเพิ่มความอร่อยนะฮะแล้วก็ใส่อันนี้ไป สิบกรัมนะครับกับเกลืออีกสามนะครับผมสิบกรัมหนึ่งสองสามตึ๊ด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 สิบโอเคเกลืออีก เกลือเกลือไปไหนแล้วเกลือเกลือเกลือหายโหเกลือไปไว้ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชม โดนผีหลอกครับเกลือล่องหน หาเกลือไม่เจอฮะเอาอยู่นี่ <laughs> เฮ้ย นึกว่าโดนหลอกครับสามกรัมนะครับใส่ไป หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ทำอะไรต่อฮะเนี่ย แล้วก็เอาไปต้มเลยครับ โอเคไฟเสร็จเอาไปต้มเดี๋ยวหาหม้อต้มก่อนนะฮะ อ่าอันนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับผม แล้วก็เทใส่อะเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ยได้เหรอวะ เขาบอกเอาไปต้มก็ต้องเทใส่นะฮะใช่เหรอวะเนี่ย มันใช่ใช่ไหมฮะ ผมไม่ได้คิดผิดใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอนั่งอ่านให้เข้าใจกันนะเพราะอันนี้ เนี่ยมันบอกเอาให้ไปเอาเอาไปต้มหกสิบวินะครับ แต่อันนี้เราใส่อันนี้มันต้มได้นะฮะเนี่ยหรือต้มได้วะหรือต้มมันต้องใช้อันนี้วะ แหม แต่เขาบอกงั้นก็เราต้มในนี้ก็ได้ฮะอันนี้ทิ้งไปเลยฮะ <laughs> ไม่ใช้ก็ทิ้งไปหกสิบวิฮะหนึ่งนาทีจัดไป หนึ่งนาทีครับ โอเครอเวลาครับผม ตอนนี้เราก็เดินชิวๆครับหาอะไรทำไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวหาของเล่นก่อนเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ฮะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ให้หมดนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมโคตรเสียดายเลยมันเยอะมากเลยฮะผมเอามาตั้งสองลูกอะ โอ้โหแล้วลูกหนึ่งลูกแม่งโคตรใหญ่อะผมนึกว่าใช้ทั้งลูกแต่โหใช้ทั้งลูกแม่งไม่พอดีจานด้วยซ้ำเอ้ยรู้แล้วรออะไรฮะเตรียมจานนะผม หาจานนะหาจานจานอยู่ไหนจานจาน เขาเอา deep pan นะฮะ ไหนวะ เอาโอเคได้แล้ว อ่า มันต้อง perfect ครับท่านผู้ชมเมนูนี้ผมจะไม่พลาดแน่นอนเหมือนครั้งที่แล้วนะฮะครั้งที่แล้วก็พลาดไปขออภัยด้วยนะครับอุ้ย โอเคเอาไปวางที่เดิมนะฮะเดี๋ยวเราเทฟักทองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็ใส่ที่เดิม อันนี้ก็เอาไปวางที่เดิมฮะ <laughs> คือการวางแล้วนะ โอเคเมนูเสร็จครับปิดไฟครับแล้วก็ใส่จานนะผมใส่ใจจานลึกนะฮะเอาแล้วตอนใส่จานนี่ผมคือแม่งยากสุดแล้วฮะ เราควรเทเราควรเอาน้ำออกมาก่อนไหมฮะ ผมว่าเราควรเอาน้ำออกมาก่อนนะครับผม ไม่ใช่กินเองนะไอ้ชาย เออเอาน้ำเอาน้ำซุปออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็เทลงไป อ่าไงฉลาดอ่ะโอ้โหแม่งมีมันสมองจริงๆเลยคนอะไรวะเนี่ย อันนี้เราก็ต้องเทเองนะครับ โห work ไหมวะดูไม่ work เลยฮะเนี่ย นั่นไงกะแล้วต้องไม่ work ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวหยิบใส่เอาฮะ อ่ะโอเคอันนี้ร้อนเอาวางตรงนี้ก่อนครับ พรุ่งนี้เราก็ จัดระเบียบมันนิดนึงครับเขย่าเขย่าอ่าโอเค แล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปฮะใส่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  ไม่มีอะไรตกพื้นแน่นอนครับ อุ้ยมีมีมี <laughs> เพิ่งพูดเองไม่มีแต่ตกพื้น โอเคแล้วอันนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยครับ เมนู สุดจ้าบของเรานะครับเขย่าเขย่าเขย่าให้มันกลมกลืนนะฮะโอเค ผมว่าน่าจะอร่อยแล้วแหละ เฮ้ยลืมลืมเราลืมส่วนผสมอีกอย่างนึงครับเดี๋ยวเราไปวางตรงนี้เลยฮะ เราต้องใช้ โรสแมรี่เหรอใช่ฮะโรสแมรี่นะครับผมสิบกรัมนะฮะโรสแมรี่อันไหนเอ่ย หน้าตาโรสแมรี่มันจะต้องแบบยึกยืยหน่อยนะฮะคล้ายๆแบบพวกผักอะไรสักอย่างนะครับผม ไหนวะ ไหนวะน่ะ เออโรสแมรี่อยู่ไหนเนี่ย นี่มิ้นนะครับใบมิ้นไม่ใช่ออริกาโน่ก็ไม่ใช่ฮะอ่ะเจอแล้วครับสิบกรัมสองอันนะครับผมใส่ไปฮะใส่ไป ชืบโอ้โหมันดูน่ากินอะเป็นผมผมกินนะจริงเพราะมันคือผมทำเองโอ้โหต้องกินอยู่แล้ว นี่จัดจัดแต่งจานให้สวยโอเคครับ ได้แล้วครับเมนูสุดจ้าบของเราในวันนี้นะฮะเสิร์ฟเลยครับผมก่อนเสิร์ฟครับเป็นวิธีของเราอยู่แล้วนะฮะคือต้องถ่ายรูปนะฮะเพื่อความน่ากินแล้วเอาไปทำปกนะครับผม เฮ้ยดูดิน่ากินนะเว้ยไม่ใช่ไม่น่ากิน ผมจะถ่ายยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ถ่ายยากจัง อ่านี่นี่เมนูสุดจ้าบของเราในวันนี้นะฮะ มันต้องเป็นมุมที่แบบเห็นน้องไก่แบบชัดๆนะฮะ เห็นแล้วแบบคนเห็นแล้วแบบเย็ดเข้มันต้องอย่างนี้ดีวะอะไรเงี้ยฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> หามุมดีๆก่อน ฟักทองบังมุมไก่ผมฮะ ผมว่าแบบนี้ก็น่าจะได้นะ นี่นี่แบบนี้กำลังโอเคฮะ แล้วก็กดไหนถ่ายวะ ตัว E นะครับ take photo โอเคกดไปแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นยังไม่ดียังไม่ดีผมยังไม่พอใจผมไม่พอใจ กด E ไปฟึบอ่าโอเคเรียบร้อยครับเซฟอ่าโอเคฮะ อร่อยห่อผมบอกเลย สุดจ้าบอย่างงี้เต็มดาวแน่นอนครับเสิร์ฟครับ ยังไงเฮ้ย เกือบฮะได้ได้ได้เกินฮะได้ห้าเอ้ยมันเป็นกี่ดาวแล้วหนึ่งสองสามสี่ สี่ดาวอีกครึ่งหนึ่งครับโอ้โหเกือบเต็มครับนี่ไงฝีมือผม <laughs> สตูฟักทองไก่ในซอสมะเขือเทศโคตรสุดนะฮะไงผมเก่งมาล่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเอาไว้เจอกัน part หน้านะผม part นี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยวันนี้อาหารอร่อยผ่านนะครับผมโอเคฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ